โอเคผมก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่กับผม Mr.Cat อีกแล้วนะผมก็กลับมาอยู่กับหน้าเกมบาคาร่าสายฟ้าอีกแล้วนะผม ก็ วันนี้นะผมเอาทุนเข้ามาที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะผมมาดูกันว่าเราจะปั้นขึ้นไปถึงได้สักเท่าไหร่นะ ก็ขอตามแดงก่อนแล้วกันนะผมสองร้อยบาทนะเออดีนะยังทันนะผม
Betting time is closed now.
ก็หักค่าสายฟ้าไปสี่สิบบาทนะก็จะได้เท่าไหร่กันนะผมวันนี้ พักหลังมาไม่ค่อยจะได้แล้วนะผมมีช่วงได้อยู่ช่วงหนึ่งนะเอ้ยแล้วเจ็ดฝั่งนู้นสวยซะด้วยไง โอ้โหเรียบร้อยผมโดนแดกนะฝั่งนู้นเจ็ดนะผม ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ยังไปได้ต่อยังไปได้ต่อขอไปที่น้ำเงินแล้วกันนะผมไม้นี้นะ ขอส่วนเลยแล้วกันนะผมความจริงเข้าไพ่ทุยเขาไพ่มาปิงปองนะผม ก็ขอไปน้ำเงินสวนตัดไปเลยนะ มา ขอสักสามพันมา เก็บวันละพันนะผม เออ มาดิวะ มาดิวะโอ้โหก้าวหลังนี่ไงครับผมนี่ไง นี่ไงโอ้โห ไปขอไม้นี้อีกห้าร้อยบาทแล้วกันนะผม จะได้ถึงสามพันไวๆนะ จะได้ถึงหรือเปล่านะผมก็ลุ้นกัน
Betting time is now closed. House spades three nine three is selected bluffing cards, which you can bluff
มาดิห้านำมาแล้วผมสวยงามห้ามาโอ้หกมาว่ะ เออ ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้มันชนะผมแค่แต้มเดียวนะ
Commons the dice you want
อะไรกันวะ
Splash
ไปไม้นี้ห้าร้อยอีกเช่นเคยนะผม
Bluffing
ขอไปที่แดงแล้วกันนะผมน่าจะมานะ ไพ่ไพ่คู่น่าจะมานะผมเขานี้นะ แล้วอีหมวยลุกไปไหน มาขอตัวคูณหน่อย ตัวคูณมีสามตัวนะผม มาลูกอีแหม่ม เคด้วยเหมือนกันนะ ฝั่งนู้นเจ็ดอีกแล้วอ่ะ เออ นี่สิเก้ามานะผมสวยงาม มาพอได้ทุนคืนอยู่ปะ ไปขอไปที่ห้าร้อยแล้วกันนะผมน้ำเงินไม้นี้นะ โอเค วัดใจขอใส่น้ำเงินเลยแล้วกันนะผม ก็หากใครที่อยากเล่นเกมบาคาร่าสายฟ้าตามผมนะผมก็ไลน์อยู่ใต้คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างนะผม แอดมินพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ บอกว่ามาจาก Mr.cat มีโบนัสให้นะผม เออ เจ็ด มึงอยากเคด้วยมาก็แล้วกัน เออ อะไรก็ได้ เออ สวยงามครับผมติดตัวคูณคูณห้าไปดิ เย็ดแม่มา สามพัน โอ้โห ตอนนี้บวกขึ้นมาที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง บาทแล้วนะผม ไปขอเล่นไม่ต่ำกว่าสามขอเล่นไม่ต่ำกว่า สี่พัน แล้วกันเนาะ โอเค ขอไปอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะผมไม้นี้นะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะผมขอลงไปที่น้ำเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เย้ มาได้ไงวะสายฟ้า <laughs> กูจะรั่ว เออ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห สี่มา เจ็ดบาท เย็ดแม่ห้ามาดิ โอ้โห แพ้ไปนะผมไม้นี้นะ โอเค ก็พอเท่านี้ดีกว่าละกันนะผมก็กำไรมา สองพัน บาทแล้วนะ เล่นยังไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ใครที่หาก ทุย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปหน่อยแล้วผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมไปพบกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดีครับ